คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของเอ๋มิรากันหน่อยเนี่ยแล้วก็มีทนายเก่งด้วยรวมถึงอั้มโหนกระแสและไว้นะครับคุณผู้ชมแฟนหนุ่มของเอ๋มิรานั่นเองหลายคนสงสัยว่าเอ๋มิราทนายเก่งแล้วก็ไว้เนี่ยมีอะไรยังไงเกี่ยวข้องกันบ้างนะคุณผู้ชมมันเกิดดราม่าอะไรยังไงกันเกิดขึ้นนะเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้เนี่ยก็คือว่านะคุณผู้ชมทนายเก่งร่วมงานกับเอ๋มิรามาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วโดยทนายเก่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมให้เอ๋มิรามาเป็นเจ้าของแบรนด์นะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยทนายเก่งก็ได้ดึงไว้แฟนของเอ๋มิราเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันด้วยเนี่ยโดยเป็นเจ้าของแบรนด์เหมือนกันนั่นเองครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของดราม่าเนี่ยทนายเก่งก็ได้ไปเป็นทนายให้กับอั้มโหนกระแสครับคุณผู้ชมประเด็นที่ถูกแดนเซอร์ทำร้าย3 รุม 1และได้ดึงอั้มเนี่ยมาร่วมงานด้วยนั่นเองนะประเด็นก็คือมันมีคอนเทนต์ของอั้มแล้วก็ไว้แฟนเอ๋เนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันครับคุณผู้ชมพอลงคอนเทนต์ไปปุ๊บเนี่ยนะก็ทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นแฟนคลับของเอ๋เนี่ยเริ่มไม่พอใจนะฮะแฟนคลับเอ๋มิราเนี่ยมองว่าการถ่ายคอนเทนต์ดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะสมทำให้ทัวร์เนี่ยไปลงฝั่งอั้มโหนกระแสแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทนายเก่งด้วยนี่ฮะบอกว่าทนายเก่งเนี่ยเป็นคนไปยุให้ทั้งสองคนเนี่ยทำคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยซึ่งทนายเก่งเองก็ออกมายืนยันเลยครับคุณผู้ชมบอกว่าไม่ได้เป็นคนสั่งให้ถ่ายคอนเทนต์เลยนะแต่ว่าแฟนของเอ๋เนี่ยขอถ่ายคอนเทนต์เองครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เกิดประเด็นดังกล่าวขึ้นเนี่ยเอ๋มิราเองเนี่ยก็ได้ขับรถมารับไว้นะฮะที่บ้านของทนายเก่งและก็ไปรู้มานะครับคุณผู้ชมว่าทั้งคู่เนี่ยไปคุยอะไรยังไงกันนะฮะเอ๋ก็ได้มีการโพสต์ออกมาบอกว่าวาสนาหนูเนี่ยมันได้แค่นี้ทำให้เกิดความสงสัยเกิดขึ้นอีกนะระหว่างเอ๋มิรากับทนายเก่งทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยต่อมาเนี่ยทางทีมงานของทนายเก่งเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าจะให้พูดเรื่องไหนก่อนดีนะฮะกล้องวงจรปิดที่บ้านทนายเก่งเนี่ยก็ชัดทุกมุมทุกคำพูดใครพูดจริงหรือว่าไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยว่าจะไม่แล้วนะอย่าสนุกพูดถ้ารู้ไม่จริงนะครับคุณผู้ชมแฮชแท็กอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเตรียมข้อมูลพร้อมแฉแล้วเนี่ยทางด้านของเอ๋มิราเนี่ยครับคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาโพสต์ต่ออีกบอกว่าหนูไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานนะคะคนที่โพสต์แซะที่ร้อนตัวควรหยุดนะฮะหนูไม่อยากจะทะเลาะด้วยไม่มีประโยชน์หนูยังรักและเคารพพี่เก่งกับพี่ปุ๊กเหมือนเดิมแต่หนูเนี่ยขอยุติการเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่มีส่วนได้ไม่มีส่วนเสียกับทางบริษัทนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณลูกค้าและ FC ทุกคนที่คอย support ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอดถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็ไม่มีหนูวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณจากหัวใจนะคะส่วนทนายเก่งก็ได้มีการแชร์โพสต์ของเอ๋มิราไปนะคุณผู้ชมบอกว่าพี่ยังรักเอ๋และจะปกป้องเอ๋จนกว่าจะหมดหน้าที่ของพี่นะฮะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมทางไว้แฟนของเอ๋เนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าผมเลือกที่จะเป็นแฟนของน้องเอ๋แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมขออยู่เคียงข้างน้องนะครับส่วนแบรนด์น้ำหอมผมขอยุติการเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับแฮชแท็กอ้ายเลือกแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม สรุปดราม่าเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะเกิดจากการหึงหวงของทางเอ๋มิราเนี่ยฮะที่แฟนเนี่ยไปถ่ายคอนเทนต์กับอั้มและเข้าใจผิดว่าทนายเก่งเนี่ยเป็นคนสั่งนะฮะส่วนทนายเก่งเองเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนบังคับให้ถ่ายคอนเทนต์นี้เลยนะฮะไว้แฟนของเอ๋นั่นแหละที่เป็นคนอยากจะถ่ายเองนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ต้องรอฝั่งของไว้เนี่ยออกมาชี้แจงประเด็นนี้เพิ่มเติมนะถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าระหว่างไว้กับอั้มเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นนะแต่ดูจากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเรื่องราวเนี่ยก็น่าจะจบลงด้วยดีครับคุณผู้ชม